แล้วเกิดศูนย์เก้าหาสิบเก้าพอดี
อืม
หรือสิออกหาเก้าซะเก้าหาซะ
อืม
ก็ฝันสั้นแล้วแต่เก่า
โอ้ย มันก็เป็นจัก
แต่เก่ามันก็ออกพาสปอร์ตนะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝันสามรอบนี่คือฝันเกี่ยวกับอยู่ประเทศนอกอย่างเดียว
อยู่ประเทศนอกไป
ย้อน
เออ
ขึ้นสู่
มอง
อดีต
อดีตมองเคยไป
สมัยตั้งแต่ไป
พูดเนี่ย
รบอยู่เวียดนามพุ่นต้น
เออ
โอ้
นี่ต้องไปนอกไปหน้าว่ามันเป็นไงงวดนี้วะสัน
เคยฝันลักษณะนี้บ่บัน
เคยฝันแต่โดนแล้วนี่เนาะ
มันถือว่าบันนี้เลข
ใจบุญงั้นก็เขาหกสามสามหก
ออกเลขพาสปอร์ต
มันมาแต่ไสบันนี้เลขนะ
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต
อ่า
เอ้าสร้างมาแต่พาสปอร์ตยังบ่ละเดี๋ยวนี้
ว่าก็อยู่ในบ้านผู้แล้ว
บ่จำเลขเลยบ่บัดนี้
จำได้
บ่ห้วย
อืมแต่ยังว่าสามสามหกเนาะ
ก็แน่นอนแต่ว่า สามสามหก
อืม
เลขพาสปอร์ตมีจักตัว
นี่หกตัวคุณบ่
บ่
เออ
แต่ว่าเขาจำแต่ตัวท้ายบ่
ตามท่าทายมันแหละ
มันเคยออกตัวหน้าบ่บัด
บ่ออกท่าทาย
บ่ออกแต่ตัวท้าย
อืม
หัวสามสามหกบ่
แม่นสามสามหก
สามสามหกโอ้ก็คือติดสามปวดเนาะบางหนึ่งกับสามหนึ่งหนึ่งสาม
ก็ยังว่าอันตัว
วันนี้สามสามหกวันที่
งวด งวดงวดนั้นมันก็ออกสามสามหกเดียวเนาะ
อืมสาม
แม่น
เอองวดนั้นน่ะฟันน่ะ
ฝันพาสปอร์ตนะเขาก็แน่นอนแต่ว่า
เออ
ออกสามหกสามนั่นจังสี่ล่ะ
พาสปอร์ต ขนาดเอาไปเสี่ยงไว้ยังออกอยู่
บอกอยู่
อืม
ก็ไปฝันก็ไปแก้อยู่คุณตัวเงี้ยใจบุญตัวงวน
เออที่
บ่อืม
เออ
ที่เธอที่บุญพาด้วยสัมผัสเราเริ่มมันตั้งแต่เลย
อืมอืมอืม บ่มันเลื่อมมันโดนหลายเนาะโอ้แมนแมนแมนเกิดพ่อแล้วเออบัดนี้แมนแมน
มันโหลดแล้วเนาะ เออ แต่แต่พูดแล้ว
อืม
มันก็ออกพัสปอร์ตเนาะ
นี่เราตั้งแต่พูดมานี่กับหกกับว่าฝันนี่อีก
หัวเขาฝันอีก
ฝันเกี่ยวไอ้ไปนอกนี่
ไปนอก ไปนอกมันก็มีพาสปอร์ตตัวบ่
นี่เขาสิเขียนมาไหนเลขพาสปอร์ตบ่สามสามหกแล้วเนาะ
อื ม มีพาสปอร์ตละมีสุแนวนะเนาะ
อืม
พอสิไปได้สามสามหกว่าจี
แม่น
แล้วเปลี่ยนไหนปูผู้ผู้พวกเพิ่นท่านมาเขียนมาเคยอหย่างไป
บ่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 ท่านเลยมา มาตาอัน อัน
งาบ่
มาตาอันพูนล่ะ มาตาอันเอาเรียกมาให้จำมันได้นะ
เนี่ย
จำได้แต่เลขศูนย์กับเลขหานะ
บ่
เลขหน้ามันนะ
โอ้โอ้แม่นตัวละเนาะเล่าเล่าให้สัมภาษณ์เที่ยหนึงแล้วเนาะ
แม่นจำได้แต่เลขศูนย์กับเลขห้า
จำได้แต่เลขศูนย์
เออ
กับเลขห้า
เลขหา
แม่นบ่
อ่า
คือเที่ยวแรกๆ
เทียเทียที่แรกเพิ่นมาให้ศูนย์กับสองตัวหลังจังไหมหนัง
อืม
จำได้แต่ศูนย์ทั้งหน้า
เขียนไว้แล้วศูนย์กับห้านี่ก็ได้
อืม
บัดนี้อัน มาเปลี่ยนอีกในคืนเดียวกันนะฝันมาเปลี่ยนมาโอ้ยเลขศูนย์โมแมนมันเป็นหาตัวว่าสั่น
อืม โอ
หากับเนี่ยตัวนี้มันเริ่มอีก
้ บ่โอ้
จำได้แต่หากับศูนย์นี่สิเป็นศูนย์หาศูนย์จ้ะ
มันจะ มันมันจงใจให้เป็นศูนย์หาหาศูนย์กับบ่จัก
บ่จักคือกัน
เนาะเขียนไว้รถแล้ว
บ่ล่างแน่บ่ล่างๆก็บ่จื่อได้แน่บ่
อืม
ชื่อในมือขึ้นว่านนี่นะบุฝันมาเพื่อให้นี่ไปจูดธงนี่ว่าสั่น
เอา
น่ะ
เออ
ซุปเปอร์ฝันตัวนี้คือฝันนี่อืม
เออซูเปอร์ฝันไปจูดอีหลีต่อเฟี้ยง
อืม
เดี๋ยวไปเห็นเลขอยู่ แต่ว่ามั่นใจคือปูกับยาว่าเห็นอยู่เลขนี่
อืม
พี่เขียนหาก็ศูนย์เลยนะ
เห็นตัวใดบ้างลูก
นะ
เห็นตัวใด
เห็นอัน ศูนย์หาสองเลยบุ
เนี่ยศูนย์หาก็มาเข้ากันกับเลข อันที่
อ่า
ต้องวดที่จำบ่ได้ตัวนั้น
แต่จังว่ามานอนคิดอยู่หลายมือแล้วนี่เอ๊ะไว้ในทุ่งนี่มันเป็นจังไหนเนาะว่าซั่นเนาะ
อืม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 
มาบอกไปจูดทงยังไม่เรียกว่าซั่นไปก็จุดเลยเห็นเพ้อเว้ออยู่
บ่ อืมศูนย์ห้าสอง
จุดอยู่ในฝันบ่
เออจุดนี้ฝันนี่โอ้ยจุดย่ำนี่ไปจุดจังไหนน้ำท่วมอยู่
โอ้ อืม โอ้เนาะนี่ข้อยก็ยอมกัน
มันคือเปลี่ยนจังสัตว์งากับปูมื้อนั่นเนี่ยเดี๋ยวอยู่สองมื้อนี่เรียกสิออกเนาะงวดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามเนาะ
มันไม่ย่ำตัวน่ะ
อืม
อืม
มื้อนี้สิบสองหรอสิบสามสิบสี่
มันก็ยังหลายมืออยู่
เอาบ่ล่ะเลขซุมนี่เลขพาสปอร์ตเอาใส่บ่
เอาใช้รถพาสปอร์ต
เขียนแล้วยามาเขียนในพร้อมหากับศูนย์ตัวนี้
เอาใส่มันบ่ เอ
อีกตัวหนึ่ง
อ
ห้าอีกตัว
เอาละเลขไอ้จุดตรงนี่เอาใส่บ่
ไอ้ก็ได้เน็ตศูนย์หานเนี่ย
โอ้มันเป็นศูนย์หาอยู่แล้ว
เออ
ศูนย์เอาก็คือว่าศูนย์หา
กับสอง
ศูนย์หาสอง
ศูนย์ห้าสองเลยสั่น
นี่ยามาเขียนให้
อืม
จำได้แต่หากับศูนย์
เออ
ว่าปันบัดออกมันไปออกศูนย์ห้าสองคนที่หันเฮียนใดออกห้าสองอยู่มันก็บ่กัน
เขียนวางแต่เลขเลขจุดถุงบ่
อืมเลข
ว่าละ อันเขียนอัน
ใส่เอาวะ
ว่าศูนย์หารก็มีแล้ว เอา
เอาจังที่เขียนไปสักกันเบื้องต้นเขียนไปสักกันเบื้องต้น
เอาเอาหาสอง อืม
แล้วบัดนี้ อาเลาะเมื่อสิออกจังไหนกันย่ามาเขียนให้ชัดๆเฮาก็ค่อยมามาสรุปว่าเฮาสิ
เลขเลข่ ย่ำเนาะอืม
ลงทุนตัวใด
เออ
เห็นบ่งวดบางนึงน่ะ เห็นว่า
เออสุดท้ายเออสุดท้ายเห็น
013 น่ะ อ่า013น่ะเป็นไดซั่นน่ะก็โค้งสุดท้ายคักตัวเลขเขาน่ะ
เออ
เอาเอาเขียนสักกันเบื้องต้นสักกัน052อืมเอา
เลขหยัง
ต้อง
เลข เลขเผา
อ่าเลขฝันว่าซั่น
เลขฝันเนาะ
อืม
นี่ฟันเสียแล้ว
เนี่ยว่าเลขจูดธงตอน คนไทยเขาเจ้าฟังสิบ่รู้เรื่องอะไรว่าจูดธง
ตำรวจที่จับผมนะ
อืม อะไรจูดธงที่
เอา
เออ
มาอันนี้ล่ะ มันแปลกนี่ล่ะเลขจุดท่อง
เออจูดธงนี่อย่าลืมว่าฝุ่น PM
สองจุดห้า
อหย่างสองจุดห้าเด้
เอาเอาตรงกันแล้วนี่
มันมาตรงกันพอดีที่ศูนย์ห้าสองแม่นบ่
เออ
เออ
มาตรง อย่าลืมว่าคันเฮาจูดน่ะมีการจุดการหยังเนี่ย
เออ
มันเป็นฝุ่น PM สองจุดห้า
เออ
แม่น
นั่น เห็นบ่เข้ากันกับด้วยนั่น
จุด จุดเป็นหยังเป็นศูนย์เนี่ยจุด
จุดก็เป็นศูนย์ดิ
อืม
จุดน่ะเอาเอาโชว์โชว์
โอ้ยนายสารอืม
อืมนายศาสตร์นายสะแบง
จักแล้ว
ตั้งดีๆตั้งตรงๆ
หา หาเพิ่นมาย่ำแม่นแล้วล่ะตัวนี้นั่นเด้
อ่านี่พี่น้องครับผมเลขพ่อเรืองภูมิกกโพงวดวันที่ 16 กันยายน 2568ทราบว่าเพื่อนว่าในส่วนของตัวเลขนี่ก็ยังบ่ท่านเน้นย้ำไปไดอันนี้ก็คือเอาคร่าวๆสักวันมันเหลืออีกหลายมือเติบอยู่เนาะถ้าเตียยามาเขียนให้ก็สิฟันให้
อืม
จังหวัดวังหนึ่งนี่มาเขียนให้ล่าสุดอ่าอ่ามาเขียนให้คือเฮามาทายถ้ำล่าสุดนี่ก็คือ013มันบ่เพิ่นมาเขียนให้นะอ่าก็งวดนี้ก็ถ้าเบิ่งว่าเจ้ามือเจ้าเว้นสิเป็นจังไดในส่วนตัวเลขพอเรื่องผู้โก้ก็ได้
แม่น
อืม
อันนี้
ขึ้นมาจักตัวบ่ล่ะเขียนไว้นี่
ใช่
ขึ้นมาจักตัวบ่เขียนไว้
มักสามหกกับศูนย์หาเนี่ยเรียก
ก็อันเลขสองหางคือเก่า
สามหกกับศูนย์ห้าเนาะ
กับสองหา
กับสองห้าเนี่ยมักสุ
นั่น
อืม
โตตัวนี้
มากเครื่องตัว
มัก อืม
เดี๋ยว
อืม
รอยับมายาจะมาเขียนตัวใด
พันเผาทงนี่ก็มีโอกาสอยู่ที่ลังเทือก็ได้เนาะ
แม่น
เลขหาสองก็สวยงามอยู่ดิ
สองสองหา
อืมเอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็ได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ให้ไปเบิ้งอืม
อ่าทั้ง ช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางที่ปิดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็อย่าลืมติดตามไว้ อ่า ในช่วง
กดติดตามไว้นะ
โค้งสุดท้าย
ปูกับยาบ่ทันมา
อืม ยังวันมา
แม่นทันมานี่
อ่าปูยามาสักกันเนาะ
บ่พลาดถ้าเพิ่นมาเขียนให้บ่บ่เคยพลาดถาซะก่อน
อืมนั่นเห็นบ่ บ่โดนบ่โดนเดี๋ยวคนก็มา
กลุ่มไทยอุดรเขาเจ้าก็มาหาเมือนแปลว
อืม
ตัดอัน อันน้ำตา
ตอนยังก่อน
ตัดอันแนวเขาหยิบ
งวดนี้
เขาเจ้ามาหาอยู่นี่
โอ้โอ้ตัดไหมตาตัดไหม
ตัดไม้ เออ
ขาหักนะแล้วขาหักนะ
เออ เขาเจ้าก็มาแต่อุดรก็มาหาอยู่มาถ่ายอยู่โทรหาก็บ่เห็นกันแล้ว
อืม อืม เออก็บ่เป็นหยังเอาบ้านนี้ก็สรุปตัวเลขก็เอาซ้ำนี่ตัวเนาะว่าแล้วก็ได้
งวด
หมูซ้ำนี้แล้วก่อน
กันฝันอย่าลืมโทรหา
ท่านฝันปู่กับย่ามากเดี๋ยวเอาอีก อันนี้ฝันไปเมืองนอกก็ซื้อนี่
อืม อืม
เรียกพาสปอร์ต
อืม
อันนี้จำได้ศูนย์กับหา
อืม
อันมาเขียนงวดก่อน
อืม
อันนี้ไปจุดธงเพิ่นว่าท่านอยากอยากถือเรียกไปจุดธงว่าท่านไปจุดเพิ่นเห็นศูนย์สองหา
อืม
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 กูเขียนไปเขียนหาสองสอง
เออ
ได้คือกัน
ศูนย์สองห้าบ่
เออศูนย์สองหา
โอ้เขียนผิดตัวนี้ ปกติมันเปลี่ยนฝุ่น PM สองจุดห้า
เออ
เจอบ่
อืม
บุญพระเลยบอกน้องเขียนศูนย์ห้าสองมาละ
อ่าเขียนรถคือเก่าล่ะพวกเขาเจ้าสิไปตัดซับเอาดอกติ
เออไปเจ้าฟังเขาเว้าอยู่หรอก
อืมเขาเจ้าฟังออกอยู่ดอก
เออ
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดิฝันไปเมืองนอกสามเที่ยวเลยแม่นบ่
อ่ะ
ไปเที่ยวแรกตำรวจจับ เขาว่าหนีแท็ก
อืม
จับส่งมาบ้านวันหลวนทั้งคุณโทรมานำว่าให้ขึ้นไป
อืม
ให้ขึ้นไปอีก เอาเมียไปนํว่าท่านงวดนี้นะ
อืม
อืม
แล้วเมียไปนำ
เอาเมียไปนํเงินเดือนนะสองคนที่ได้อยู่ดอกแสนกว่าว่าท่าน
อืมสองคนเฮ็ดสองคนได้แสนกว่า
เออ เจ้านายว่าน่ะ
อืม โอ้
เงินที่ออกอายุอัน แม่เจ้าเฮียนซะ
อืม
ก็เว้าสู้ฟังซื่อหรอกเราเกิดศูนย์เก้า
ว่า อืมเกิดศูนย์เก้าติ
งามอยู่ดิศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะเนี่ย
งาม
มัน
เออ
งาม
เข้ากันแล้ว
เออนั่นเลย
ครับศูนย์สองหาน่ะ
อืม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 
นั่นเลยห้าสิบเก้าปี
อืม
แต่แต่เรื่องบอกปู่กับยากลับมาไปล่ะคือแม่นเราอยู่จังหวัดตากพุ่นบุ
บ่บอกแล้วว่าไปออกสนามบินน้ำงวดนี้ว่าสัน
โอ
บอก
้
เออ
โอ้นำไปสนามบินน้ำเรื่องวันนี้เด้อติ
เอองวดก่อนบอกเลย
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ตากคุณนี่
อื ม
บ่ฝันไหนเลยห้องบอกกันนี่ยาสอง
อืม
อืม
มือเรียกสิออกนะ
อืม
ก็มาเขียนให้เนี่ย
อืมแล้วกลับมา
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวมือเลี้ยงฮือมือเลี้ยงเลี้ยงนี่ฮือเลี้ยงอื่นนี่ละเพิ่นสิมาจ้อๆนี่ละ
แม่นแม่นเพิ่นเคยมา
เออ ผมมีความรู้สึกว่ายังสั้นอยู่
อืมขึ้น
ตอนนี้
งวดเพิ่นมาเขียนให้เก็ดศูนย์หกเลยกับมือเลขสิออกเลยตัว
อืม นั่น
ก่อนหวยออกหนึ่งวัน
บ่ละงวดที่ไปนอนโรงพยาบาลมันออกศูนย์หกล่าง
อ
อืม
นั่นเนี่ยื
ม
อืม
มาเขียนให้
อ๋อ
อ่ะว่างซะ